งานนี้ผมทำมา 80% แล้วนะครับ
เป็นอย่างนี้นะเข้าไป
ช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยครับพี่
โอเคประมาณนี้ เสร็จปุ๊บโคตรเซ็กซี่
แม่ง โคตรเซ็กซี่เลยว่ะ
แล้วก็งั้นหนึ่ง
งั้นหนึ่งคือการ เฮ้ยเอาแบบนี้ได้ไหมไม่เอาหรอไม่เอางั้นเอา
เย็นนี้ว่างไหมพี่อยากชวนเอื้อไปทานข้าวด้วยกัน
Deadline เมื่อไหร่ครับ
ไม่เอาไม่เอาตอบได้เลยพี่ก็ต้องปรับ ถ้างั้นก็เข้าตรงนี้ว่า
พี่กิตจะเรียกผมมาถามเรื่องนี้เหรอ
มึงต้องเว้นก่อน
เขาแจ้งมาว่าต้องแก้ไขใหม่ทั้งหมด
เลยเก็บเดี๋ยวนี้เลยคือมันจะต้องมีความแค่เข้ามาถึงหรือว่าแบบ เรื่องอาหารอะไรเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่า เราต้องระแวงและระวังแต่เราไม่เราต้องเนี่ยสมมติว่าเราระแวงเห็นปะสมมติเข้ามาถ้าเราสบายใจอ่ะเราก็คือปล่อยถูกปะปล่อย body แต่งั้นผมขอตัวก่อน เห็นกราฟปะ ตอนนี้ลอยมึงไม่หนักแน่นนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็นี่ถือว่าเป็นซีนแรกที่เอื้อเจอกับคุณกิตครับแล้วแบบว่า เหมือนคุณกิตมาแนะนำตัวใช่ไหมครับ
คือจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้เจอแต่ว่าเจอแบบยังไม่ได้คุย และอันเนี้ยเราก็คือเริ่มจะหยอดนิดๆและเริ่มจะแบบว่าเหมือนถ้าตกปลาก็กำลังโยนเบ็ดลงไป อยู่ที่ว่าปลาจะกินหรือเปล่า แต่ปลาน่าจะกินยากเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีวิธีหน่อย
เราอยากจะบอกว่าแบบเหมือนสงครามจิตวิทยานะครับแบบว่าแบบ
นิดนึงนิดนึง
ใช่ส่วนตัวคือเอื้อจะเจอคนที่แบบมาจีบโดยที่แบบจะมาเข้ามาบอกว่าชอบเลยหรือว่าแบบให้เรารู้เลยเงี้ยแต่ของคุณกิตเนี่ยเราจะดูไม่ค่อยออกเราจะแบบงงว่าแบบเอ๊ะมันมีทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวด้วยมันเลยทำให้แบบตัวเอื้องงอะไรเงี้ย
ก็คืออยู่ในสภาวะจำยอม เพราะว่าในฐานะเจ้านายเราสามารถสั่งเขาได้ในระดับหนึ่ง
ใช่
อยากจะแต่ว่าพอนอกเหนือจากงานเนี่ยตัวเขาเองเฮ้ยไม่เอาดิเดี๋ยวบอกหมดว่ะ
เออ
บอกหมดเอาเป็นว่าต้องดูครับ
ใช่ครับยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมกับอย่าเล่นกับอนลแล้วก็คุณกฤษที่รับบทโดยพี่เชมนะครับผมฝากด้วยครับ
ใช้เสียงเต็ม อกเสียงเต็มกับอกมา
มึงรอเราไหมเราก็หลงมาแจกผู้ชาย
นี่เราเอาเหมือนเดิมไหม
พร้อมเลย คือ energy มาทางนี้แล้วเล่นให้สุดทางจะหึงก็หึงให้สุด จะยั่วก็ยั่วให้สุด
ไหนลองเนี้ยดูมาร์กหน่อยทีนึง
ครับผมก็เมื่อกี้เป็นฉากแมวครับผม
ใช่ครับ
คุณอนนท์แต่งตัวเป็นแมว เป็นไงทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม
น่ารักนะ
ใช่น่ารักอยู่แล้วไม่ต้องพูดก็รู้มันก็เป็นซีนที่แบบว่า ซีนที่เหมือนกับคิงอยากให้เอื้อใส่อะไรเงี้ยแล้วพอเอื้อใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตอนแรกอะที่เราถ่ายเรายังไม่เห็นภาพใช่ปะแต่แบบพอแบบพี่ช่างกล้องเขาพลิกแบบพลิกจอให้เราดูเออชอบแบบแสงมากแบบเป็น moonlight อะไรเงี้ย
ก็จะบอกว่าตะลึงครับผมเพราะว่า ไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาเป็นอย่างนี้
นี่ตะลึงกว่า
แล้วทีนี้ด้วยความที่มีกระดิ่งด้วยแล้วเวลาเล่นกับเขาเวลาเขาใส่หัวอย่างเงี้ย มันจะแบบ <laughs> เอ็นดูอ่ะแล้วเวลาคัดแล้วเห็นหน้าเขาแบบเป็นแมวดิไหนครับมาดิ เนี่ย
คุณเห็นหน้าว่าผมเจอผมเห็นหลังคุณแล้วผมก็
อ๋อใช่ป่ะ
ก็เป็นแบบคุณเลย
เหมือนกันใช่ไหมเอ้ยเซ็กซี่
เอาจริงมันก็แบบถ้าเราพูดไงเดี๋ยวมันเป็น part ของความรู้สึกที่แบบมันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้นที่แบบมันไม่เหมือนแบบความรู้สึกแรกที่แบบมันเหมือนแบบว่าเหมือนมันยังไม่ชัดเจนเท่ากับตอนนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของความรู้สึกแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเหตุและผลมากขึ้นแล้วก็แบบมีแบบ อะไรอย่างนี้มากขึ้น
อะไรอันนี้คืออะไร อ๋อไม่แต่จะบอกว่าเหมือนกับคือซีนเนี้ยมันเหมือนกับมีความ love scene มันจะเป็นเหมือนกับความลูกเล่นมากขึ้นอย่างเช่นเขามีกระต่ายแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเราถูกใจเหมือนกับรสนิยมของคิงเป็นแบบชอบให้ใส่หูกระต่าย ปลอกคออย่างนี้เป็นแมวครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมก็ไปตามอย่าเล่นกับนนท์ตอนต่อไปนะครับผมว่าจะมีอะไร มาอีก
มันคือหูแมวนะครับทุกคนมันคือหูแมว
เมื่อกี้ให้พูดกระต่ายเหรอ
เอาละครับ
นอนน้อยแต่นอนนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบาย
ยัง
ตอนนี้ก็ไปกลับด้วยกัน แล้วการได้ยินก็เลยพูดว่า
ซีนี้มีเจ็ดไหม
ครับ
ได้เลยครับเสร็จ
มันมีการ ห้ามคนในออฟฟิศรู้ อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่สองคืออะไรที่เป็น motivation ใหญ่มากคือไปเที่ยวกันไหม นี่มึงชวนกูไปเที่ยว ได้อะไรที่ motivation ใหญ่มากที่มันทำให้ถีบ change อะที่มันรู้สึกแบบมึงชอบกูปะเนี่ยมึงชอบกูปะเนี่ยเขาไปดูสีหน้าว่ามันจริงไหมอะ โอเคมันไม่จริงมันคือซีนลองใจถูกไหมล่ะ ลองดูลองเล่นดูก่อน
ครับผมก็จะบอกว่าเมื่อกี้ เขางอน ไม่รู้งอนผมงอนพี่ ครับผมก็จะบอกว่าคือเอายี่มาพูดหน่อยเดี๋ยวพาไปเที่ยว พูดหน่อยเป็นไงมั่ง
สนุกดี
เออไม่ผมเหมือนกับผมผิดเบี้ยวเขานัดเขาใช่ ก็เดี๋ยวดีกันนะ ดีกันนะ ดีกันนะ ไม่ก็จะบอกว่าก็เป็นการที่ปรับความเข้าใจกันครับผมที่บันไดหนีไฟก็หวังว่าทุกคนจะ
แต่เหมือนจะไม่เข้าใจเลยนะ
ไม่เข้าใจเขาเดี๋ยวไปจัดการเขาในต่อก็เดี๋ยว ง้อต่อครับตามง้อต่อเอาใจไม่ถูกแล้วคนนี้ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมยาเล่นกับนนท์นะครับผมฝากด้วยครับผม ง้อนะไป ขอโทษนะครับ